ฮ่าเฮ้อสวัสดีกันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่องนาย Khamrim Channel นั่นเอง และในวันนี้เราอยู่กับเกม Terraria ใช่ Terraria part ที่ 8 และในวันนี้การเดินทางก็จะสิ้นสุดของโหมด ไอ้อะไรนะ Pre-Hard mode เออใช่ Pre-Hard mode แล้วก็จะเข้าสู่ Hard mode แล้วแต่ในวันนี้เรามีภารกิจหลายอย่างที่เราต้องไปทำเนอะใช่แต่ผมจะไม่ spoil แล้วกัน เอ๊ะแต่ก่อนอย่างนึง ผมอยากจะให้ทุกคนช่วยอะไรผมสักนิดนึง ผมอยากจะให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็แชร์คลิปด้วย เพื่อให้ถึงตามที่เป้าหมายของผมในปีนี้เนอะถ้าเป็นไปได้ ผมก็จะ ขอบคุณมากเลยครับ โอเค ถ้าไม่อะไรแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไป teleport อยู่ไหนนะขวดม่วงๆ อันนี้จะเป็นขวดยามั้ง นี่ให้ได้ละ13 ชิ้น โอเค เดี๋ยวเราจะ warp ไปแถวไอ้ใต้ดินเนาะ อันนี้เป็นยาที่ผมเหลือจาก part ที่แล้วนะอุ้ยอะไรวะเนี่ย ไป โอเค เรา warp กันดีกว่าทุกคน ไป เอ้า อะไรเนี่ย dungeon เหรอ แปะไว้ก่อนแล้วกันนะตรงนี้เจอกล่อง แล้วก็ไป นี่มัน jungle นี่หว่า ไปอีก ไอ้นี่มัน dungeon ทะเลทราย มันมีของปะวะ ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่ ไปดีกว่า นี่ไม่ใช่ละ เฮ้ย ไม่นะ ไปถึงจุดหมาย เอ้ย นี่มันก็เกือบถึงปะ เอ้ย มันก็เกือบถึงนะ หรือเราจะเลิกใช้ยาดี เราเลิกใช้ยาก็ได้นะ เราไปก็ เอ้ย เอ้ย นี่กล่องเหรอ อ้อเจ๋ง โอเค เราเลิกใช้ยาสักแป๊บนึงก่อนแล้วกันแล้วเดินเท้าเปล่าอะไรดีกว่า เดี๋ยวมันเปลืองเนาะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาถึงที่ชั้นลาวาแล้วเรียบร้อย เรามาขุดแร่ Hellfire ดีกว่าทุกคน ระหว่างที่ขุดก็ทุกคนก็ฟังเสียงลาวาปุดๆๆไปก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยผีเสื้อสองตัวนั่นน่าเป็นผีเสื้อนรกมั้งถ้าจำไม่ผิด ขุดตรงนี้ด้วย ตรงนี้ นี่ แล้วก็ขุดตรงนี้ มีตัวอะไรบินมา ทุกคนมีตัวอะไรบินมาไอ้เอาไปนะ โอเค จัดการมันอบิเกล นั่นแหละ เราขุดต่อนะทุกคน โอเค เรามีแร่ประมาณเท่านี้น่าจะพอทำของนะเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะทุกคน ไป โอเค เราอยู่หน้าเตาพอดีเลยตรงนี้เอ้ยกดผิด อยู่ไหนอะอ๋อใช่เรายังไม่ได้ obsidian มาแป๊บนึง เดี๋ยวเรากดเก็บของ quick ก่อนเนาะ ปุ๊บไปเลย ทีนี้ obsidian น่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่มีแร่อยู่อันนึง ช่างมาเถอะ ตรงนี้ ขาหมดเลย ได้กี่อันมาเนี่ย น่าจะได้41แล้วก็ รวมกับของเก่าที่เรามี68เนาะ แล้วก็ craft ของที่เราใช้กันเลยเนี่ยดูดิเปลี่ยน skin ดาบมันสวยนะเว้ยดูหล่อเท่เลย มี Imp Staff เฮ้ย pickaxe ก็น่าทำนะทำชุดเกราะก่อนแล้วกันนี่ ชุดเกราะน่าจะพอนะน่าจะพอนะ เออพอแล้วทำ pickaxe ได้อันนึง สวยงามทุกคน เราได้ pickaxe แบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ไปขายเลยพ่อค้านี่เอาไปเลย เออ โอเคแล้วทีนี้ก็ใส่ชุดเนาะ นี่ นี่นี่เอ้ยอยาก เอ๊ะมันไม่ใส่วะนี่ ใส่อันนี้ แล้วก็ใส่อันนี้ ไหนดูสิ เดี๋ยวก่อนเราก็ขายของกันแล้วกันเนาะ นี่ขายเลย ลองถอดออกมาดูดิเฮ้ยมีอะไรด้วยคริสตัลอะไรเนี่ย เอ้ยไอ้ retexture skin มันก็สวยดีเนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยเออว่ะ แม่งสวยจริงเก็บของเหมือนเดิมเดี๋ยวผมขอใช้เวลานี้ก็เก็บของนะทุกคน โอเคผมเก็บของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปฆ่าบอสอีกตัวนะที่ชื่อว่าเดียคอบนั่นเองจากเกม Don't Starve ทุกคน เอาละเราจะไปที่เขตหนาวนะเพราะบอสตัวนี้ไม่ได้แค่เขตหนาวแล้วแหละ ตรงมาตรงนั้นน่าจะโอเค ไปไปไป let's go เฮ้ยทุกคนเรามาถึงตรงที่นี่แล้วเนาะเดี๋ยวเรากิน buff ก่อนแล้วกันกิน buff นี้ buff นี้แล้วก็เอาเลยมาเลย มันอยู่ไหนของมันวะเฮ้ยอย่ามายุ่งดิไป มันขึ้นมาแล้วโอ้มันใช้ท่าดีเหรอวะเนี่ย โอ้ไม่มาถึงมันก็เอาเลยอย่างนี้เหรอวะอือหือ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 อือรู้ว่าจัดเลย โอ้ยโดน slow เฮ้ยไปแล้ว มันติด slow เพราะไอ้ท่าคำรามแน่เลยอุ้ยเกือบแล้ว หลบตรงนี้โอเคหลบตรงนี้เอ้ยมันใช้ท่านี้เหรอวะท่านี้มันโดนสองที่อะเนี่ย มาดิมาดิแค่เดียวขอบไอ้เหี้ย แต่ตัวสตาร์มันไม่เท่าไหร่หรอกมาดีนี่จะเท่าไหร่วะ เหี้ย มาดิ นี่หลบได้ มาโอ้ยโดนแข็งว่ะอยู่แป๊บ นี่หลบมาทางนี้มาทางนี้ เอ้ยมันนี่ว่ะน่ารำคาญว่ะนึงในมือเนี่ย หลบโอเค มันใช้ไอ้นี่เนาะเฮ้ยมันจะตายแล้วว่ะได้8,000หมาหลบตรงนี้มาเฮ้ยแข็งวะเฮ้ยหลบได้ เฮ้ย ปัดบูไรซิ่งเหรอเอ้ยรอแป๊บนึง รอปัดบูแป๊บนึง เอ้ยไม่น่ารำคาญว่ะนึงมือเนี่ย มันคาราอีกแล้ว ฮูบหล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 บ มาดิโอ้ยไม่ได้ละลบโอเคได้อยู่ หลบทางนี้มาดิเจอจุกระดับเทพ เฮ้ยชนแม่งเลยเดี๋ยวโดน6 damage เว้ย ชนอ้าว19 damage 14หมาจะตายแล้วนิดเดียว โอ้มันติดแข็งอะเอ้ยแม่ง กดฮิวเลยหมาเดี๋ยวสู้ดิมาดิ มาดิมาดิ ขนาดกันเชียวว่าบอสอะฮะ มา มา ตายไหม ตายเรียบร้อยเนี่ยเป็นไงก็แค่กวางราคาถูกก็โถเอ้ยไปเรากลับบ้านดีกว่าทุกคนเดี๋ยวลองเปิดของดูดิ มีอะไรได้แล้วเนี่ยอันนี้เหมือนจะเป็น sentry ใช่ปะ เป็น sentry ไว้ ง้อแป๊บนึง อันนี้ item ของไว้ใส่นะแล้วนี่อะไรอะ Shadow Attack You อันนี้เหมือนจะเป็น summon เนอะแล้วไอ้นี่คือ เหมือนจะเป็นไอ้นี่เนอะ relic เอาไว้ไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยคิดเรื่องเอาไว้ของแล้วแต่ก่อนอื่นเราไม่มีเหยื่อตกปลาโอ้ไม่นะ ผมอยากได้เหยื่อตกปลาอยู่จะเอาไอ้นี่เฮ้ยเดี๋ยว เราเผื่อหาไปนึงเดี๋ยวผมหาเหยื่อตกปลาไปนึงทุกคนตอนนี้ผมกล่าวว่าผมจะใช้เป็นเหยื่อนี่ก่อนละกันเดี๋ยวไส้เดือนนะเดี๋ยวเราก็ปลาไอ้นี่ลงไปก่อน ไอ้ chum bucket นี่ปาลงไปเลยตรงนี้ เพื่อได้ล่อนมา โอ้ยแม่งน่ารำคาญว่ะแป๊บนึง ไอ้พวกนี้ แป๊บนะทุกคนผมขอหาเลยอุดรูแป๊บเมียนมันก็มาเรื่อยๆ นี่ มันจะกวนประสาทผม ตรงนี้ เฮ้ยมายุ่งดี ได้อะไรอะ นีโอทูน่า
Surprise, motherfucker.
เอ้ยเออว่ะหมาเลยหนึ่ง ตื้อโอ้ยไม่อึดไม่อึดไม่อึดมันไม่มี knockback ลืม มาโอ้มันทนแรงแล้วเนี่ย โอเคเราจะปล่อยมันไว้ก่อน
I got you, homie.
แล้วกันเนาะโอ้ย เกือบแล้วไงเฮ้ยเยี่ย drop แล้วโอ้โหสองอันเลย เฮ้ยเราได้สองอันเลยเหรอวะพูดเล่น เราได้สองอันเลยวะ อันนี้ก็เปลี่ยนไปใช้นี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยว ผมคิดว่านะมาถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องจัดการกับบอสเฟชนะ เพราะตอนนี้บอสเกือบจะทุกตัวที่เป็น Pre-Hard mode ก็เสร็จเราหมดแล้ว ยกเว้นไอ้ Brain of Cthulhu นะอันนั้นมันต้องไอ้นี่มี biome Crimson แต่ เราไปจัดการได้ดีกว่าทุกคน บอสเฟชนะแล้วก็ไปกันเลย ตอนนี้เลือดเราเต็มแล้วเราพร้อมที่จะสู้กับบอสเฟชแล้วระหว่างทางนี้ผมก็เก็บไอ้วูดูได้มาทั้งสี่อันเลยเพราะฉะนั้นลาก่อนไกลเพื่อนบ๊ายบาย มันมาแล้วเสียงคำราม อุ้ยแม่งอุ้ยมันเปลี่ยนโมเดลว่ะถ้าเกิดเป็น texture นี้ มาดิ อุ้ยแรงแล้วเนี่ย เลือดมันก็เยอะเนี่ยแต่มันเลือดน้อยกว่าไอ้นั่นว่ะไอ้ อะไรนะเดียขอบ โดนกบ burn ไม่ดิโดนกบ burn โว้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 มันเริ่มเร็วขึ้นนะเนี่ย หลบตรงนี้เนาะมันได้ไม่โดนโรเลเซอร์อ้าวแม่งคนละเรื่องเลยไม่โดน ไม่เริ่มเจ็บแล้ว โอ้โหมันเริ่มเร็วขึ้นนะเนี่ย หลบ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  โอเคอยู่ก่อนแล้วกัน โอ้โหเอ้ยแรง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 โอเคได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยรักษาระยะเอ้ยโดนว่ะ หลบตรงนี้โอเค โอเคได้เลือดอยู่สวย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  หลบตรงนี้หลบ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  โอเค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 ได้อยู่2,000แล้ว2,000แล้วใกล้ตายแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว 1,600 1,500 1,400 1,500 900 900 900 5 4 3โอ้โหเกือบตาย โอ้เกือบโอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็กลับเฮ้ยถุง โอ้แย่แล้วเราต้องลงไปเก็บถุงว่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมของให้พร้อมเลย ถุงไอ้ถุงมันต้องเอาอะไม่ได้ปล่อยไม่ได้ ฮึบ ยังไม่ตายโอ้เกือบ โอ้ my god เดี๋ยวดูสิเก็บของแป๊บ นี่เก็บของไปเลยกัน ไอ้ของมันเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเราต้องค่อยเก็บ part ต่อไปเนาะ ลองเปิดดูปุ๊บได้อะไร ได้แส้ว่ะ เราไม่ค่อยใช้แส้เนาะเราไม่ใช่สาย summon อะ ดูดิของเราไม่ใช่สาย summon ด้วยซ้ำ เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนแล้วกันแส้แล้วก็ได้ summon อีกแล้วนี่ก็ได้คอร์สมา นี่กดเพิ่มอีกช่องเลยเครื่องรางเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Terraria ใน part นี้นะ part นี้นี่เราได้อะไรหลายอย่างเลยเราได้ทั้งฆ่าบอสทั้ง2ตัวแล้วก็ได้เล่นอีเวนต์เนาะอีเวนต์บัตรบูนนั่นแหละแล้วก็ได้ไอ้เจ้ากบ จิ๋วจิ๋วนี่มาและหลังจากนี้โลกใน hard mode จะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามนะครับผมไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย see you again next time.
っぽいな。人生のネタバレ死ぬっぽいな。何それ意味。